มีคนบอกมาว่า ท่านอาจารย์หลวงปู่เดือนชัยนั่งรถคันไหน เลขก็จะออกคันนั้น หรือป้ายทะเบียนรถของคันนั้นเลยนะคะ วันนี้ท่านอาจารย์หลวงปู่เดือนชัยก็ได้เจิมรถให้ แล้วก็มีเลขยันต์มาฝากพี่น้องในวันที่ 1/9/63 นี้ ก็มาดูกันว่าจะมีเลขอะไรกันบ้าง ตามไปเลยนะคะ เลขยันต์ที่พระอาจารย์เขียนมาก็จะเหมือนกับเลข 7 เลข 4 แล้วก็เหมือนกับเลข 6 อีกตัวหนึ่ง และข้างบนก็จะเป็นขีดเหมือนกับเลข 1 นะคะ และข้างล่างเลข 1 ก็เหมือนกับเลข 5 แล้วข้างใต้ลงมาที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ก็เหมือนกับเลข 9 นะคะ ก็ลองดูว่าจะมีเลขอะไรกันมั่ง ทั้งหมดก็จะมีตัวเลขอยู่หกตัวเลขนะคะ ก็ได้แก่ 7 4 6 1 5 9 ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ สำหรับอีกด้านหนึ่งก็จะมีเหมือนเลข 6 แล้วก็เลข 1 เลข 5 นะคะ เลข 5 นี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะคะ สำหรับอีกด้านหนึ่งจะมีอยู่สองฝั่ง ก็ลองเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เผื่อจะเข้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายบ้าง ไม่แน่อาจจะมาสามตัวตรงๆ รางวัลที่ 1 ก็อาจจะเป็นไปได้ สำหรับป้ายทะเบียนรถที่พระอาจารย์เดือนชัยท่านเจิมก็จะมี 2 ท ผู้เฒ่า ส บฤษี 965 ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงหาลอตเตอรี่กันไว้บ้าง เผื่อจะได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคอหวย ก็ขอสนับสนุนการเล่นหวยรัฐบาลนะคะ สำหรับช่องมือมหาเฮง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของน้องเพชรนะคะ ก็เอามาฝากท่านอีกเช่นเคย ของน้องเพชรตัดสินใจล้วงไหอีกครั้งเพียงลำพัง ซึ่งหมายเลขก็ไปตรงกับพระอาจารย์เดือนชัยสองตัวนะคะ ของพระอาจารย์เดือนชัยก็มี 65 แต่ของน้องเพชรก็จะมี 56 นะคะ ก็ทำบุญคล้ายวันเกิดให้แม่ผึ้งนะคะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา ถ้าพี่ผึ้งมีอายุอยู่ก็คงจะมีอายุครบ 59 ปีสำหรับปีนี้นะคะ ก็เหมือนกับ 5665 นั่นแหละ ก็เอาหัวขึ้นก็จะเป็น 59 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ